ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือยอด follow นะของ Instagram นะครับสำหรับคนที่มียอด follow น้อยนะยอดผู้ติดตามน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TS นะครับสำหรับการเข้ามาก็ง่ายๆเลยก็สามารถ search ว่า KMM-TS นะครับหรือว่าจะคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะหน้านี้เขาจะเราลงชื่อก็ใช้นะครับคนที่มีนะสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อก็ใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านมุมขวามือตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นการสมัครใช้งานนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอีกครั้งด้วยนะตรงนี้ก็ กด ติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะนี่ ต่อมาสามารถกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานโดยที่มี Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับ บริการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็เอาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อผู้ใช้ Google ตรงนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อผู้ใช้มาเลยนะ ในการกดลงชื่อผู้ใช้มาแล้วนะนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะจะมีหลายฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้ตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะจะมีทั้ง Facebook นะ Instagram นะ TikTok YouTube Telegram นะ Twitter SEO นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ต่อมาตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม Instagram นะผมก็เลือกที่ Instagram ตัวนี้เลยนะครับ แต่ละหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับจะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับตัวนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่นะครับเพิ่มผู้ติดตามนะบริการพิเศษตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมอ่านตัวนี้ครับจะเป็นคำแจ้งเตือนนะบอกเราอยู่ว่าก่อนที่จะเพิ่มผู้ติดตาม IG นะก็สามารถอ่านตัวนี้ก่อนได้เลยจะมีคำอธิบายตัวนี้นะครับก็อย่าลืมปิดฟังก์ชันนะครับคัดกรองเพื่อนตัวนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะ ต่อมาตัวนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้นะจะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยครับตัวนี้ผมจะเลือกที่อันแรกเลยนะตัวนี้นะเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีคำอธิบายตัวนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะครับก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับถือว่าเป็นการ บอกรายละเอียดในการใช้งานของบริการเนี่ยก็สามารถอ่านให้เข้าใจเลยนะครับต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือเปิดลิงก์ของโปรไฟล์ Instagram มาเลยนะก็ copy ลิงก์ข้างบนมาเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆตัวนี้ประกาศสัก100นะก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยครับ บริการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับตรงนี้แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับ จะมี ID นะครับแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปนะเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสถานะของไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองครับ ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะ ก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้ได้เลย จะมีช่องทางสแกน QR Code นะโอนเงินนะสลิปแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ ก็จะมีหลายช่องทางตรงนี้ให้เราเลือกนะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย จะมี True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมนะครับ รวมถึงตู้บุญเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอั่งเปา Wallet นะครับแล้วคริปโตตรงนี้ก็สามารถเติมเงิน สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองสามารถใช้สกุลเงินนะ US ดอลลาร์บิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการหรือขั้นตอนดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามไปได้เลย แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับส่วนด้านขวามือตัวนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ให้กับเราได้เห็นแล้วว่าเติมมันไปได้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไปแล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้ได้เลย หรือว่าจะเลือกทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวมลงไปแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาถ้าจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับเพื่อ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลย แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะ ส่วนด้านตัวนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเองก็สามารถอ่านให้เข้าใจเลย ต่อมานะครับถ้าผู้ชมต้องการที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือนะก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับก็สามารถเข้ามาที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยนะ หรือว่า Play Store กับ App Store นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรนะครับยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยนะครับก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้เลยได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินได้เลยนะถ้าคุณจะมีปัญหาอะไรนะครับยอดไม่ขึ้นหรือว่าต้องการที่สอบถามรายละเอียดต่างๆของบริการนะก็สามารถสอบถามแอดมินก่อนใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็อยู่ที่31นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ ตัวยอดผู้ติดตามของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์ในช่วงการดำเนินการนะตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองจะดำเนินการให้กับเราตามเวลาที่เราเลือกไว้ได้ดีนะครับตัวนี้คุณผู้ชมอดจะรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะตัดมาตอนที่ยอดผู้ติดตามหรือยอด follow ของเราเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาจะมาซูนสักครู่นี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มมาเป็น131เลยนะแต่เดิมว่าอยู่ที่31นะตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาให้กับเราจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่การใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามานะในลิงก์ได้เลยนะจะได้มา search หายุ่งยากนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมและฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ